ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัว
ครัว
คุณ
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 ต๋
ต๋อย
ต๋อย
อยครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะครับรายการเราตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นเรื่องราวต่างๆในรายการและมากไปกว่านั้นที่เป็นเบื้องหลัง แล้วก็เป็นเบื้องลึกต่างๆ ที่ไม่สามารถออกในเวลาที่เราจำกัดไว้ตรงนี้ได้
ฮะ
ก็จะอยู่ใน
ออนไลน์ของเรานะครับก็จะอยู่ในเฟซอ๋อไม่ต้องใช้ไม่ต้องออกสำเนียงขนาดนี้ครับ
ไม่ต้องโอ้โห ปวดหัวจริงๆไม่ต้องเลยครับ
ไม่พี่เอาให้เขาเกลียดเฉพาะนิสัยอย่าให้เกลียดเสียงด้วยเลย
ใช่ใช่
ก็เข้าไปตามต่อเรานะเรื่องราวของพวกเราทั้งหมดเบื้องหลังทั้งหมดอยู่ใน Facebook ของเราแล้วก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับ www.kruakuntoi.com ข้อมูลที่เป็นความรู้เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทั้งหมดจะอยู่ในคลังนั้นเลยครับ www.kruakuntoi.com ครับ
พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้เจอหมด
ได้หมดเลยครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยก็ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นเลยแล้ว
หรือคุณจะแบบกดแล้วพูดก็ได้ครัวคุณต๋อย
ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่เจอครัวคุณต๋อยธรรมดาเจอเลยนะฮะโอเคครับ
อ๋อไม่เจอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันกำลังสอนลูกๆให้รู้จักคิด โจ้8 ขวบ น้องจอย7 ขวบและน้องจีจ้า5 ขวบค่ะ
ครับ
ดิฉันก็บอกเด็กๆคะ ช่วยคุณแม่คิดหน่อยนะคะ คนที่ยอมถอย คนที่ถอยออกมา คือคนยังไงคะ น้องโจ้8 ขวบบอกว่า โจ้คิดว่าคนที่ยอมถอยคนที่ถอยออกมาก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองผิดครับ แม่อด เข้าท่า น้องจอยล่ะคะ น้องจอยบอกว่า คนที่ยอมถอยคือคนที่ไม่อยากมีเรื่องค่ะ ก็ถูกดิฉันก็เลยถามบอกจีจ้านะลูกคนสุดท้อง5 ขวบจีจ้าคิดว่ายังไงคะ คนที่ยอมถอยคนที่ถอยออกมาคือคนที่ขับรถเข้าไปผิดซอยค่ะ
ตามประสบการณ์ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามประสบการณ์หมดนะแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อประสบการณ์ก็ขึ้นอยู่กับอายุนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ความจริงแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดรู้จักถอยสักก้าวหนึ่งก็ดีกับชีวิตแต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ครับยิ่งแก่เท่าไหร่ก็ตามยิ่งสู้เท่านั้นฮะแล้วก็ยิ่งยืนยันความถูกต้องเท่านั้นผมไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ลองดูกันแล้วกันว่าการยืนยันความถูกต้องและมันถูกต้องจริงๆนะฮะและมันถูกต้องจริงและการยืนยันความถูกต้องมันเหมาะสมกับเวลาหรือเปล่าเหมาะสมกับสถานการณ์และเหมาะสมกับบุคคลและผู้คนหรือเปล่า
โอ้ วันนี้อาพูดดีมากเลยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปกินนี่ก่อน
ยังอ๋อจะจบเลยเหรอจบคือจริงๆจริงๆความถูกต้องเนี่ยมันเป็นของมันอยู่แล้วฮะไม่การยืนยันการไม่ยอมถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียวบางทีมันสร้างผลอะไรกับชีวิตเราแล้วสร้างผลอะไรกับคนรอบข้างบางทีต้องดูด้วยนะครับ
อืม
ผมเนี่ยตัวอย่างง่ายๆลูกผมบางทีมาบอกผมว่าพ่อไม่รู้หรอกว่าพ่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ผมนึกในใจบอกเรานึกในใจนะฮะเฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นเหรอเราไม่ได้เป็นแต่ณเวลานั้นที่เขาอุตส่าห์อ้าปากพูดอย่างนี้ว่าพ่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมควรถอยครับ ผมถอยฮะผมบอกอ๋อเหรอลูกโอเคถ้างั้นถ้าพ่อทำอย่างนี้อย่างนี้พ่อก็จะอย่างนี้อย่างนี้แล้วกันนะลูกนะ
อืม
แล้วการคุยต่อจากนั้นสะดวกได้ง่ายมาก
ใช่ต้องยอมรับก่อน
มันง่ายฮะที่เราจะไปเป็นพวกเขาฮะ มันยากมากที่เราจะไปต่อต้านเขาไงล่ะครับผมเป็นพวกเขาได้ก่อนแล้วก็ การคุยหลังจากนั้นต่อเป็นเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องอะไรต่างๆอีกเป็นชั่วโมงมันเป็นการคุยที่ง่ายมากแต่ถ้าผมยืนยันความเป็นผมซะก่อนว่าไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอเข้าใจผิดเธออย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
ไอ้ที่คุยต่ออีกชั่วโมงมันจะเป็นไงล่ะครับ ยังไงมันก็ต้องคุยฮะผมว่าบางทีเราเลือกการถอยในถูกเวลานี่มันดีมากๆก็เลยคิดฝากกันไว้ตรงนี้นิดนึงแต่เรื่องนี้
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
จริงๆคนยิ่งถูกเท่าไหร่ยิ่งไม่ถอยเท่านั้นน่ะ
ใช่ใช่โอ้โหนี่โดน
ยิ่งถูกเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักแน่นยิ่งเสียงดังยิ่งโมโหยิ่งน่าเครียด
ใช่หนูเป็นคนหนึ่ง
ใช่ครับ มันไม่มีประโยชน์ฮะบางทีเราถอยง่ายกว่าและคุยง่ายด้วย <laughs> การถอยไม่ทำให้เราเสียความเป็นตัวเรานะมันไม่มีทางเลยนะมันไม่มีทางทำให้เราเสียไปเลยแต่อันนี้ได้แน่ๆฮะ
มันมีข้อดีมันมีข้อเสียอย่างครับอ่ะที่อาพูดเรื่องการถอย
อะไร ทำไม
พอเราถอยแล้วเราจะไม่ค่อยได้ยินอะไร
ทำไมฮะ
อ่ะสมมติหนูทะเลาะกับอาอยู่ อาลองทะเลาะกับหนู
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้
ก็หนูเป็นคนที่รู้สึกว่า
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ ปัญหา จะบ้าคนละเรื่อง
นี่เข้าเรื่องเถอะ ถ้าท่านไปอุตรดิตถ์
ครับ
แล้วท่านไม่ไปร้านนี้ถือ
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านสีไวปลาเผาริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับถามใครก็รู้จักปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยนะครับป้าสีไวเนี่ยขายมาเกือบ30 ปีแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเริ่มขายปลาเผาไก่ย่างส้มตำต่อมาก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มเมนูขึ้นมาอีกเพียบเลยครับเมนูที่ร้านนะครับมีทั้งไส้ย่างส้มตำไข่เค็มต้มยำปลากดคังทอดมันปลากายผัดฉ่าปลาคังแต่ถ้ามาร้านนี้นะไม่กินปลาเผาเนี่ยถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับช่วงที่รายการเราไปถ่ายนะครับปลาตะโกกยังไม่ถึงฤดูฝนก็เลยยังไม่มีแต่ปลานิลเผาอันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับด้วยความสดและสูตรการหมักยัดไส้ตัวปลาที่มีเครื่องเทศสมุนไพรตะไคร้ใบเตยหอมแล้วนำไปเผาไฟอีกครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องห่อเลยนะครับ จะได้ความหอมของควันไฟ ความหอมของไฟที่ผิวด้านนอกส่วนด้านในเนี่ยเนื้อปลานิลมันจะฉ่ำแล้วมันจะนุ่มมันจะหอมจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับหอมกลิ่นพริกกระเทียมกินพร้อมกับผักสดๆโอ้ยรับรองไม่เหลือเลยครับร้านสีไวปลาเผาริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
ไปแล้ว
นี่เลยนี่เป็นตัวอย่างของความอร่อยแล้วอย่างที่พูดแล้วนะครับมันปลาเนี่ยก็ต้องเป็นตามฤดูกาลอย่างอันนี้เป็นปลานิลก็นิลไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ปลานิล
นี่ดูเนื้อโอ้โห <laughs> ผมชอบ
แต่ว่าเขาบอกว่าปลาที่เขา
เฮ้ยมีความสุข
เด็ดๆเลยเนี่ยปลา
ตะโกก
ตะโกคือหน้าฝน
ตะโกก ใช่ต้องยอมรับอย่างคุณเชื่อไหมสมัยก่อนผมกินปลานิลเนี่ยตัวมันเล็กนิดเดียวเริ่มกินครั้งแรก
ใช่ฮะ ไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่ออย่าเชื่อไม่เชื่อ
เพราะฉะนั้นไปอุตรดิตถ์ถ้าไปเที่ยวแถวๆเขื่อนสิริกิติ์นะครับริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์อย่าลืมนะครับร้านสีใบปลาเผาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ต้มตำอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ไม่เชื่อ
เนี่ย
ไม่เชื่อ
โอ้ โอ้ชอบชอบชอบ
ท่านผู้ชมจำไว้เลยครับ เหนือฟ้า ยังมีฟ้า
เหนือไหปลาร้ายังมีหนอน
แย่อันนี้แย่ค้าขายของกินแล้วมาพูดอย่างนี้พักสักครู่เดียวครับ ข้าวผัดหมูปลาร้าครับ ไม่น่าเชื่อคิดได้แล้วมันเท่มาก
ตัวหมูปลาร้าที่เขาใส่เข้าไปในข้าวผัดอร่อยมากนะคุณผู้ชมครับ
ถ้าคนชอบกินรสจัดโดน
ไม่มีหมูครัวคุณต๋อยก็ไม่มีหมูปลาร้าครับ
โอเคแล้วล่ะ
ไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอค
เอาแยะโอ
ไม่
้
ลองเอาเกิด
ครัวคุณต๋อย